ความร่วมมือระหว่างตำรวจไทยนะครับ ร่วมมือกับ เจ็ด ประเทศและ สี่ องค์กรระดับโลกครับ ในการตั้ง Warroom ไอ เอ ซี ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมไปถึงการปราบขบวนการค้ามนุษย์อีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจาก เจ็ด ประเทศ และ สี่ องค์กรระหว่างประเทศชั้นนำเพื่อหารือแนวทางป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ที่เกี่ยวเนื่องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือภัยออนไลน์ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองครับ หลายคนอาจจะมีคำถามตามมานะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องไปจัดที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองครับ เนื่องจากว่าจันทบุรีเนี่ยมีพรมแดนติดกับประเทศกัมพูชายาวกว่า แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ และมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นจุดเชื่อมโยงของขบวนการการค้ามนุษย์ หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่การประชุมในครั้งนี้ไปจัดกันขึ้นนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองครับ สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจของศูนย์บริหารเหตุการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์นานาชาติ หรือ Warroom ไอ เอ ซี ที่จัดตั้งขึ้นมาโดยท่านพลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ โดยมีพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุข ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในการต้อนรับคณะผู้แทนจากประเทศต่างๆครับ ก็ประกอบไปด้วยประเทศจีน อินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เวียดนาม และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หรือ ยู เอ อี รวมถึงองค์กรสำคัญครับ อย่าง ยู เอ็น โอ ดี ซี Interpol เอฟ บี ไอ และ Secret Service หรือหน่วยงานลับนั่นเองครับ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีท่านกล่าวว่า สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่กำลังแพร่หลายนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนอย่างจังหวัดจันทบุรีนั่นเองครับเนี่ยฮะก็มีความเสี่ยงเรื่องของการนะครับ การตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมไปถึงขบวนการค้ามนุษย์อีกด้วยนั่นเองครับ เนื่องจากเชื่อว่าอาคารและบ่อนคาสิโนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามชายแดน เป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มอาชญากรเหล่านี้นั่นเองครับ ที่ผ่านมานะครับมีรายงานการหลอกลวงคนไทยเป็นจำนวนมาก ไปบังคับทำงานผิดกฎหมายในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อช่วยเหลือเหยื่อกลับมา ขณะที่ข้อมูลจากระบบรับแจ้งความออนไลน์เปิดเผยนะครับว่า เฉพาะในจังหวัดจันทบุรีเพียงแห่งเดียว มีคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมากกว่า ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คดีเลยทีเดียว หรือคิดเป็นมูลค่าความเสียหายรวมกว่า สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทนั่นเองครับ สำหรับการจัดการประชุมในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในระดับนานาชาติ เพื่อรับมือกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ที่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พร้อมแสดงความเชื่อมั่นด้วยว่าความร่วมมือที่เกิดขึ้นครับ ก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนในอนาคตหลังจากนี้ต่อไปด้วยครับ
ครับช่วงนี้เรื่องสถานการณ์เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ ยังทำความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ไม่เฉพาะแต่คนไทยเท่านั้นที่โดนหลอกลวง ยังมีต่างประเทศหลายประเทศนะครับที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกับเรา ส่วนหนึ่งเราพบว่าสแกมเมอร์ที่ไปก่อเหตุเนี่ยก็จะมาอาศัยพื้นที่ของ ประเทศกัมพูชาเป็นที่ตั้งนะครับมีการเอาคนของต่างชาติเนี่ยมาทำงานในฐานะเป็นสแกมเมอร์คนไทยเองก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่ไปอยู่ในกัมพูชา ในลักษณะของการไป เอ่อเป็นแรงงานให้กับแก๊งแก๊งสแกมเมอร์รวมทั้งการเป็นทำหน้าที่เป็นบัญชีม้าด้วยนะครับ ต่างชาติก็มีลักษณะคล้ายๆกันที่ได้รับความเสียหาย เราวันนี้เราจึงมาร่วมกันนะครับ กับนานาชาติรวมทั้งองค์กรต่างๆเนี่ย ว่าจะมาหารือแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าทำยังไงเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างอย่างราบรื่นแล้วก็ให้มันเกิดความยั่งยืนครับก็ในในส่วนของเอ่อ งานตอนนี้ที่ ที่หนักๆหน้าหน้างานคือเรื่องของการอายัดบัญชีนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ได้รับความร่วมมือจากธนาคารแห่งประเทศไทยในการอายัด เงินที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายเนี่ยเราจะอายัดทั้งแถวนะครับ มีบัญชีไหนที่เชื่อมโยงเราจะอายัดแต่ว่าเป็นการอายัดยอดเงิน ซึ่งก็อาจจะเกิดความ กระทบกับประชาชนผู้ผู้บริสุทธิ์บางส่วนนะในส่วนนี้เองสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ให้ทางทุกโรงพักทุกท้องที่นะครับช่วยกันแก้ปัญหา ถ้าประชาชน ท่านใดที่รู้สึกว่าถูกอายัดโดยโดยไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยท่านสามารถที่จะเอาข้อมูลมาแจ้งทางตำรวจตำรวจก็จะ เข้าสู่ระบบการตรวจสอบให้นะครับถ้าหากว่าท่านไม่เกี่ยวข้องจริงก็จะรีบมีการถอนอายัดปลดอายัดโดยเร็วที่สุดครับ คือขอขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าเราทำงานโดยพื้นฐานของข้อมูลนะครับ ในการอายัดบัญชีหรือการดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องก็ตามเนี่ยเราไม่ได้ใช้ความรู้สึกนะครับเราจะใช้ข้อมูลเช่นเส้นทางทางการเงินหรือว่าพยานหลักฐานแวดล้อมอื่นๆนะครับหากว่ามีความเชื่อมโยงเราก็จะดำเนินคดีทุกรายแต่ก็เป็นธรรมดาอยู่เองครับอาจจะต้องมีการกระทบกับคนบางส่วนบ้างที่อาจไปเกี่ยวข้องเล็กๆน้อยๆนะครับในแง่มุมไหนก็ตามถ้าหากว่าท่านบริสุทธิ์เนี่ยท่านก็สามารถเอ่อเราเชื่อว่าทางเจ้าที่จะแก้ปัญหาให้ท่านได้ทุกคนครับ